สวัสดีครับผม โอ้ สิมากินข้าวนำมื้อนี้เนาะ โอ้ พ้อผู้เฒ่าจูงงัวพ้องกัน ผู้เฒ่าจูงงัว ผู้สาวจับควาย เอ้า บ่แม่น ผู้เฒ่าจูงงัวครับผม นี่ ผมสิมากินข้าวแซ่บๆ เป็นเวอร์ชันครับ มื้อนี้บ่ขอเปิดเผยโฉมนะครับ บ่ขอเปิดเผยหน้าตา เพราะเป็นความลับของทางราชการครับเนาะ นี่ครับผม งัวครับ งัวแม่สาวครับผม อยู่ฟาร์มของผม บู๊ย ธุรกิจขนาดเล็กของข้อยครับผม นี่ครับ นี่ นี่ โอ้ย น้ำตาจะไหลครับผม นี่ครับ เขาเรียกว่าอาณาจักรครับ บริวาร บริเวณ บริวารนะครับ บริเวณครับผม อาณาจักรของผมครับผม นี่ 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 อันนี้ฟาร์มหนูครับผม ธุรกิจขนาดเล็กของข้อยครับผม นี่ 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 มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดอยากได้เป็นลูกเขย เอาโลดเด้อ ฟ้าวเอามา ฟ้าวมาเอา ฟ้าวมาเอา บ่แพงครับ ค่าดองบ่แพง 1,500 ครับ กล่องข้าวกักหนึ่งครับผม ได้กันเลย ทดลองใช้งาน 1 เดือนฟรีครับผม นี่แหละครับผม โอ้ น้ำตาจะไหลครับผม โอ้ นี่ครับ มือปืนครับผม <laughs> ไก่น้อยสองตัวเลี้ยงตั้งแต่น้อยครับ ตั้งแบบเบาะครับ นี่ล่ะ นี่ครับ นี่ ผมมากับพระครับผม <laughs> นี่ครับ ยามครับ คือมือหากินครับ ขาดบ่ได้เลย ขาดไปขาดซื้อมันขาดใจครับ คือกินป่นบ่มีผักแล้วครับ ขาดไปลืมไปเป็นบ่ล่ะ ครับผม อันนี้งัวครับผม งัว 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 ธุรกิจขนาดเล็กที่บ้านครับผม นี่ มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดได้มาสานต่อเด้อ มาเป็นผัวเด้อ โอ้ เป็นผู้บ่าวเด้อนี่ โสดเด้อนี่ โสดกระโดดกำแพงวัดครับผม นี่ครับ นี่ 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 มื้อนี้เป็นเวอร์ชันครับ เพราะเขากินเหล้าขาว มื้อนี้เป็นกินเบียร์ก็น่าเป็นไดนะ สิแซ่บปานนะเนาะ ผมก็ว่ามันเมี่ยงมันแล้ว หำอ่อนเนาะ นี่ครับ ชิวๆกับแฟนครับ นี่ครับ แฟนผมกับพัดลมครับผม ชิวๆกับแฟน <laughs> น้ำตาจะไหลครับผม นี่ครับผม จะมากินข้าวแล้วก็สิให้เมียหนูก็สิไปใส่กับเหล็กครับผม โอ้ เนาะ เบิดมื้อแต่เวียกแต่งานเนาะ สร้างลงไปสร้างเวียกสร้างงานเนี่ย สร้างความอื้อฉาว โอเคนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะรับทานข้าวด้วยครับบัดนี้ ขอเวลาส่วนตัวนิดนึงครับเนาะ ขอทำธุระก่อน ทานข้าวครับ ทานข้าว โอเคครับผม สวัสดีครับผม